ส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับนำทีมก้าวไกลก็ลงพื้นที่เยาวราชนะครับก็ไปตามถนนมังกรครับแวะไหว้พระขอพรวัดเล่งเนยยี่แล้วก็บอกว่าการลงพื้นที่เยาวราชครั้งนี้ได้ส่งบูมปารเมศลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนที่มีความเข้าใจบริบทของพื้นที่เนี่ยนะครับแล้วก็ที่นี่เองเนี่ยก้าวไกลตั้งแต่สมัยนั้นก็คงน่าจะเป็นอนาคตใหม่ใช่ไหมฮะก็ได้มา2ที่นั่งส่วนการเลือกตั้งในพื้นที่สกเนี่ยเขตพระนครล่าสุดก็ได้รับความไว้วางใจมาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็มั่นใจว่าจะสามารถส่งนายปรเมศเนี่ยเข้าสู่สภาได้อย่างแน่นอนทีนี้ถามถึงสสเจ้าของพื้นที่เดิมครับย้ายสังกัดไปอยู่กับเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวหรือไม่ คุณพิธาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยไม่มีเจ้าของประชาชนแข่งขันกันที่นโยบายครับว่าใครตอบโจทย์คนในพื้นที่มากกว่าไม่ว่าจะย้ายพรรคหรือไม่ย้ายพรรคมาจากพรรคไหนก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่เพื่อเอาประชาชนเป็นที่ตั้งให้ได้นะครับ
ค่ะนอกจากพลเอกประยุทธ์นอกจากคุณพิธาจากก้าวไกลจะไปเยาวราชแล้วนะคะ